ครุจิลัม
คุณเนตรครุจิรัมนะครับก็แปลงนี้กี่ไร่ครับผมพี่เนตร
40 กว่าไร่อะครับ 43 ไร่
43 ไร่
ครับ
43 ไร่เราเดินไปตรงนู้นนิดหนึ่งไปดูใกล้ๆ43 ไร่43 ไร่ ปีที่แล้วก่อนที่จะมาใช้ RD 251ได้เท่าไหร่แปลงนี้
22 เกวียนได้ครับ 22 ตัน
43 ได้ 20
22 ตันครับ
ได้ค่อนข้างน้อยเนื่องจากมีปัญหาอะไร
เรื่องน้ำเค็มนะครับ
เอาน้ำเค็มหลายๆคนโดนกันเลยที่อำเภอคลองหลวงเนื่องจากเอาน้ำมาจากไอ้คลองรังสิตไปยูน
ใช่ครับ
เนาะ โดน
ตอนหน้าแล้งแล้ง 2 ปีอะครับ
แล้วก็คืออาการเสียหายเลยเหรอได้
มันจะ
20
ครับ มันจะตายไปมั่งแล้วก็เหลือน้อยลง
แล้วก
พอ็น้ำเค็มมันสะสมมา 2 ปี
ครับ พี่ตรงนี้แล้วพอพี่เปลี่ยนมาใช้RD 251เป็นยังไงบ้าง
ข้าวรู้
จากใจเลยพี่
ข้าวไม่ดูไม่ตายแล้วนะครับข้าวฟื้นตัวพอใจครับ
พอใจไหม น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนจากคราวก่อนไหมที่ได้24เกวียนอ่ะ
ก็คงดีกว่าเยอะครับ
ดีกว่าเยอะนะ
ดูข้าวเริ่มก้มดีนี่ครับ
ก้มไหมอ่ะไปดูการข้าวอย่างนี้เขาเรียกข้าวก้มนะเพื่อนๆที่เห็นก็ดูเป็น
รวงข้าวก้ม รวง ใช่ครับ
องค์ความรู้ไว้อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรพี่เนตร
41 ครับ
นะข้าวพันธุ์41ก็เก็บเกี่ยวเร็วหน่อยนะ
ครับ
พันธุ์นี้
95 วันถึง 100 วันนะครับ เก็บเกี่ยวได้
เป็นความรู้กข
41
41นะ95วันถึง100วันก็เกี่ยวแล้ว
ครับ
อ๋อ แปลงนี้ผมติดตามมาตั้งแต่ เริ่มเตรียมดิน
เริ่มสลายเตรียมดินสลายฟางครับ
ใช่ไหม ย่อยสลายตอสั่งอ๋อ
ย่อยสลายตอซัง
พี่เนตรทำละเอียดมาตลอดเลย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำตามสูตรที่เรากำหนดให้นะ
ครับ
ถามนิดนึงพี่เนตรเป็น สมาชิก กลุ่ม
เกษตรนาแปลงใหญ่ครับ
นาแปลงใหญ่มีสมาชิกเยอะไหม
33 คนได้มั้งครับ
เฉพาะหมู่เราหรือคลองเรา
เฉพาะแค่หมู่เนี่ยครับ
อ๋อนะ โอ้30 กว่าคนทุกคนก็มีนาเหมือนกันนะ
มีนาครับคนละ
แล้วเพื่อนๆได้เห็นมั่งไหมว่าเราเอาโปรตีนอะมิโนมาใช้ในแปลงของเรา
เขาก็ถามอยู่นะครับว่าใช้อะไร
ถามไหม
ถามครับ
ถาม
เพราะหน้าหนาวนี่มันข้าวมันจะไม่ค่อยมีใครได้ผลผลิตเยอะ
เออ วันนี้รายงานนิดนึงวันนี้ที่คุยกันอยู่มันเป็นวันที่ วันนี้
11
11 กุมภานะ
ครับ
ก็จะเก็บเกี่ยวพรุ่งนี้แล้ว
เก็บเกี่ยวพรุ่งนี้ครับ
นัดรถเกี่ยวมาทีนี้ ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้มันจะต้องมีการ ไล่มาตามอายุเนาะ
ครับ
จากต้นกล้าเริ่มแตกตะแงขึ้นมาต้นกล้าต้นเริ่มท้อง
ครับ
นะต้นเริ่มท้องแล้วก็ จะ แหม จะได้สอบถามให้เป็นความรู้ไงว่าพี่เนตรเห็นการเปลี่ยนแปลง มีอะไรบ้างตั้งที่เราตั้งแต่เริ่มการปรุงดินน่ะ
ตั้งแต่เริ่มสลายตอซังนั่นแหละครับ
เริ่มเลยครั้งแรกเลย
ตอนที่ฉีดไปครั้งแรกนะครับ น้ำจะเริ่มเป็นฝ้า
นะฮะ
ครับ
อ๋อก็มีปฏิกิริยานะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเลย
เป็นครับ ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็พวกฟางพวกอะไรมันจะนิ่ม ดินก็มันก็จะนิ่มขึ้น
อ๋อดินไม่เป็นไต
ไม่เป็นไต
เพราะว่าคนที่มาทำนาช่วยให้เราเนี่ยเขาเหยียบลงไปแล้วเขาก็
ครับ
รายงานนะ
ครับ
ดินมันจะนุ่
เพราะว่าดินมันนิ่มนุ่มขึ้น
มขึ้นนะดินไม่เป็นไต
พวกฟางพวกอะไรมันก็จะสลายไวขึ้นนะ
โอเคย่อยสลายตอซังเราไม่ได้เผาเนาะ
ไม่ได้เผาครับ
โอเคเพื่อนๆกลุ่มนาแปลงใหญ่นะก็ในจังหวัดปทุมเราก็น่าจะมีเยอะหลายกลุ่มนะพี่
หลายครับที่เขาไม่เผาไม่เผาฟาง
นะ เราไม่เผาตอซังนะ
ครับ
เราเอา ประโยชน์จากตอซังข้าวนำมาใช้เราย่อยสลายตอซังแล้วก็
เพราะ
มันก็มีประโยชน์
ฤดูนี้ปุ๋ยแพงด้วยครับ
อุ้ยลูกเท่าไหร่
จากเคยใช้ลูกละ700ตอนนี้ลูกละพันกว่าบาทนะครับ
มาแล้ว
ยูเรียก็ลูกละ500
ทีนี้ การ โอ้
ตอนนี้มันลูกละ1,300
แม่เจ้า แล้วราคาข้าวเราจะได้เท่าไหร่เนี่ย ประมาณถามเท่าแก่ยัง
7,000 ต้นๆครับ
ประมาณนี้นะ
ถึง
7,000 ดูที่
ถึง
คุณภาพเรา
7,800
เปอร์เซ็นต์ความชื้นสวยๆกิ๊กเลยนะ 7,800
แล้วแต่ ครับ แล้วแต่ความชื้น
ขอให้ได้
ครับ
แล้วก็พี่ ใส่มากี่ครั้งอ่ะ ใช้ RD พ่นอ่ะ กี่วันครั้งกี่วันครั้ง
15 วันครั้งครับ
ตามสูตรที่
15 วัน
Dr. Gon แนะนำเลยนะแล้วก็เราก็เอาองค์ความรู้ของเราแล้วก็รวมกับหลักวิชาการเกษตรนะ
ครับ
เอามาผสมผสานกันแล้วก็เราก็ใช้15วันครั้ง15 วันครั้ง
5 วันครั้ง
แปลงเนี้ยพี่ใช้ เครื่องมือเครื่องจักรอะไรมาพ่น
ใช้โดรนครับ โดรนพ่น
นี่เป็น
ใช้โดรนพ่นแล้วครับ
ไงเป็นไงเพิ่งใช้ครั้งแรกเลยใช่ป่ะแปลงนี้
ครับแปลงนี้เพิ่งใช้ครั้งแรก
นี่อ้าวเพื่อนๆก็เห็นอยู่เห็นพี่เนตรอยู่คลองหกมาพี่เนตรใช้โดรนการเกษตรไม่
โดรนพ่นยาครับ
นะพ่นนะเครื่องพ่นแล้วมันคิดว่าดีหรือไม่ดีกว่าคนเป็นยังไงความแตกต่าง
ครับ ก็ดีตรงที่มันละเอียดดีครับ
ละเอียดดีนะละเอียดดีก
เพราะเขามีโปรแกรมตั้งของเขา
็
เขาจะไม่ไปไหน
นี่นะเราก็ติดตามแล้วก็รายงานผลพรุ่งนี้เกี่ยวแล้ว นะ
ครับ
ท่านใดที่เห็นคลิปนี้ เดี๋ยวพอเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็ จะลงพื้นที่มาเยี่ยมพี่เนตรอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะถามว่าจะได้เท่าไหร่
ครับ ได้เท่าไหร่ครับ
แล้วดูหน้าตอนนี้ก็มีความหวังนะ
ครับ มีครับ ดี ดูดีกว่าทุก
คือผลงานผมเนี่ยผมต้องทำให้ได้มากกว่าพี่ใช่ไหมผมต้องทำให้ได้มากกว่า24นะ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> พรุ่งนี้ผมตั้งโต๊ะจีนรอพี่เนตรพี่เนตรพามาดูข้าวนิดนึงพี่ช่วยอธิบายเป็นองค์ความรู้โอ้โหข้าวแบบ อ๋อข้าวพันธุ์นี้มัน95วันเนาะ
ครับ 95 วันถึง 100 วัน
ถึ ง 100วันนับได้พรุ่งนี้ก็100
เห็นไหมครับ ข้าวมันจะเริ่มเซแล้วเห็นไหมครับ น้ำหนักมันดีครับ
อืม อืมอ๋อแล้วเราผ่าน วิกฤตคือผ่าน
ผ่านหนาวผ่านหมอก
ผ่านมาได้ไง
ผ่านมา
หนาวหนาวจัดตอนนั้นก็20เนาะ
ใช่ครับ
องศาเนาะ มีอยู่ช่วงหนึ่งน่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่านี่กุมภาเอง
ถ้าข้าวที่ผ่านไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
รวงจะชี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่า อ่า
อันนี้มันผ่านได้ครับ
โอ้แล้วก็มีน้ำหนักนะ
ครับ
โอ้ข้าวเต่งมีน้ำหนักแล้วที่สำคัญผ่านหนาวมาด้วย
ใช่ครับ
ก็คือฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ทำยากที่สุดป่ะหน้าหนาวของชาวนานะ
ทำยากที่สุดครับ ใช่ครับ
เอา
เป็นฤดูปราบเซียน
เอา ฤดูปราบเซียน
ครับ
<laughs> เซียนเซียนข้าวเท่าไหร่ก็ลองดูนะปราบเซียนเนี่ย พี่แล้วก็ไม่เห็นข้าวล้มมีบ้างไหมเนี่ย
ก็แค่เซเซอะครับ
เซไม่ล้มเอานี่คือคำยืนยันจาก
ต้นก็จะแข็งแรงดีด้วยครับ
มีแค่เซนะข้าวไม่ล้ม
ครับ
แข็งแรงด้วย โอ้โห สะใจอ่ะ ใช้ปุ๋ยยาไปมากน้อยเท่าไหร่
ก็ปุ๋ย
ประมาณกี่ลูกจำได้ไหม
ลดจำนวนลงอะครับ จากเคยใช้ ยี่ ครั้งละ20กว่าลูก ก็ลดเหลือ
อือฮึ
10 18 ลูกครับ
อ้าวเริ่มลดแล้ว
ครับ
นี่พี่เนี่ยยืนยันเป็นการใช้
ครับ
RD2551
ครับ
นะอันนี้รูปของด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
<laughs> เจ้าของงานวิจัยเขาก็มาเยี่ยมเราเขาไม่หนีเรา
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปให้เพื่อนๆดูนะออกเป็นสื่อหน่อยแล้วก็ให้ด็อกเตอร์
ครับ
เก็บข้อมูลไว้แล้วก็ถ้าดีมีประโยชน์ก็ยังไงก็รบกวนพี่เนตรช่วยบอกต่อเพื่อนๆในสมาชิกกลุ่มนาแปลงใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็จะขอเอายอดของพี่เนี่ยที่เก็บเกี่ยวพรุ่งนี้นะจะเกี่ยวพรุ่งนี้ไปช่วยบอกเพื่อนด้วยว่านาฉันน่ะ
ครับ ครับ
นาของพี่เนตรเนี่ยทั้งหมด43ไร่
ครับ
เกี่ยวมาแล้วได้น้ำหนักรวมเท่าไหร่แล้วเราก็จะได้ไปขอทราบ ของคนอื่นด้วย
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นก็จะเกี่ยวมีเกี่ยวไล่ๆเราไหม
มีครับ
ในกลุ่มอ่ะ
ในกลุ่มมีแต่เขาห่างกว่านี่ไปอีกครึ่งเดือนนะครับ
อ๋อ โอ้ก็ไม่เท่าไหร่สิของเราปราบเซียนกว่า
ของเรา
ของเราผ่าหนาวมาเลยหนาวตอนนั้น 20เนาะประมาณอ่ะ20ต้นๆอ่ะ 20
ผ่านหนาว ครับ ความเย็น 20
แล้วก็มีฝนด้วยเมื่อวานเลยพายุเข้าอ่ะ
ใช่
แม่ ของแม่ผม แม่ผมบดอุบเลยอะว่าแต่
แม่สะอิ่งโดนฝน
ใช่คุณแม่สะอิ่งอยู่ของสี่แม่ผมเองอ่ะก็ทำนาข้าวหลังบ้านเหลือ9 ไร่
ครับ
แม่ก็เลย ทำข้าวเพื่อออกกำลังกายแล้วก็ฝนตก โดน แต่ข้าวไม่ล้มนะข้าวแม่ไม่ล้ม
อืมเขาก็แข็งแรงของผมก็แข็งแรงเนี่ยเขาไม่ล้ม
ใช่ของพี่เนก็ไม่ล้มเนาะ
ข้าวพันธุ์นี้จะล้มง่ายนะครับถ้าเจอ
ปกติ
ใช่
นั่นเห็นไหม
ถ้าหน้าฝนนะเขาจะไม่ค่อยทำกันหรอก จะล้มง่าย
อ๋อเห็นไหมเห็นไหม นี่ประสบการณ์เลยนะแล้วก็ปรากฏว่ามาเจอ RD2551 เข้าไป ไม่ล้มยันเกี่ยว นะ
เซเฉยๆครับ
เซ มีเซตามพายุตาม ลมอะไรไป พี่ใช้ข้าวปลูก1 ไร่ตกประมาณกี่กิโลครับผม
หนึ่งไร่จะสองถังถังละ ไร่ละสองถังนะครับ
อืม โอ้ ก็30เลยเหรอ
มัน
ต่อกิโลอะข้าวปลูก
อืมโอ้ คำนวณไม่ถูก
แน่นไหม
เนี่ยไม่แน่นมาก ใช้ข้าวปลูกน้อยลงนะครับ
โอ้อ่ะประหยัดอีก
ครับ
ก็คือตามหลักเลยเนี่ยตามสูตรของตัว RD251 เนี่ยนะก็ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต
ครับ
อ้าวคุณเน่ก็ทำตามสูตรมาตั้งแต่ย่อยสลายตอซังเลยเนาะ
ใช่ครับเริ่มย่อยตลาดต่อ
หมักดินปรุงอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ช่วงที่ก่อนเราจะเอาหว่านข้าวลงไปเราก็ใช้ตัวนี้พรมลงไปอีกนะเพื่อกระตุ้นการงอก
ครับ การงอก
ให้มันพุ่งแซงหญ้าขึ้นไป
ครับ
แบบนั้นแล้วก็ลดปุ๋ยลดข้าว เนาะบางคนก็อัดซะจน30กิโลเลยต่
ใช่ต่อหนึ่งไร่
อไร่มันก็อยากได้ผลผลิตเพิ่มแต่วิธีนั้นมันแน่นเกินไป
ใช่ครับ
ถ้าเสียหายมันจะพาเสียหายหมดเลยนะ
ครับ
มันก็มันไม่โปร่งอะนะ
มันไม่โปร่ง
มันทึบแล้วก็โรคและแมลงก็จะเข้าได้เยอะถ้าเราใช้ข้าวปลูกเยอะนี่พี่เนตรลดข้าวปลูกด้วย
ลด
ลดปุ๋ยยาด้วยปุ๋ยเม็ดอะไรนะ
ครับ
ลดลงมา โอเคก็เป็นการลดต้นทุนของจริง
ครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องของการ เพิ่มผลผลิตเดี๋ยวพรุ่งนี้คงทราบ
พรุ่งนี้คอยดูกัน
นะพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เนตรรายงานนิดนึงก็จะให้เก็บไว้ให้เพื่อนๆดูลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต <coughs> สุขภาพเป็นไงพี่
ครับ ครับ ก็ดีขึ้นนะครับเพราะ
<coughs> นะ
เราไม่ได้ใช้สารเคมีมาก
<coughs> ใช่ตัวนี้เป็นสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพไง
ใช่ครับ
RD251 ของ Dr. Gon ไงผ่านงานวิจัย จากหน่วยงานภาครัฐเลยนั้นแล้วก็ผ่านห้องแลบแล้วก็งานสะอาดใช้พาสเจอร์ไรซ์เลย
ครับ
นะเป็นกระบวนการที่ทันสมัยแล้วก็ใช้ตัวเดียวเลยไม่ยากนะพี่เนาะ
ไม่ยากครับใช้ตัวนี้ตัวเดียวครับ
ใช้ตัวนี้เนาะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวไม่ยากเลยแล้วก็ใช้ร่วมกับเวลาสมมุติว่าท่านมันมีแมลงหรือมันมีโรคในรอบนั้นเราก็ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ใช้ตัวนี้ผสม
ใช่ครับ
เข้าไปผสมในหม้อเดียวกันเลย
ครับ
ใช้ง่ายๆครับ
ใช้ง่าย
แล้วก็พี่เน่ก็ใช้โดรนฉีดพ่น พืชไป เอาละ ตามสูตรเลยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาติดตามผลงานกัน ฝากเพื่อนๆไว้ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะเห็นผมกับพี่เนตรนี่นะ ก็ โทรมาได้พี่เนตรเบอร์อะไรจำได้ปะ
086-928-9731 ครับ
มาชมได้ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ของผม คุณประพันธ์ 065-213-2112 โทรมาก็จะ เป็นที่ปรึกษาให้แล้วก็อยู่เคียงคู่ พืชไร่พืชสวนนาข้าว สัตว์น้ำอะไรได้หมดนะพืชเขียวพืช ไม้ผล
ครับ
ไม้ดอกไม้ประดับ ตามโครงการต่างๆโทรมานะฮะก็จะบอก อัตราและวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะแล้วพืชก็จะสมบูรณ์แข็งแรงไม่ต้องไป เสียเงินซื้อยาฆ่าแมลงรักษาโรคอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ทำง่ายเลยครับก็ฝากไว้
ครับ
RD251 งานวิจัยดีๆของคนไทยนะ ต้องส่งเสริมการเมืองไทยมีของดีก็ต้องเอามาถึงบ้านเลยเพราะว่าตามหากันมานานแล้วชาวไร่ชาวนาชาวสวนต่างๆเนี่ย
ครับ
ถึงเวลาก็ต้องวิ่งเข้าร้านเนาะ
ครับ
ไปไอ้ยานั่นยานี่จัดนี่งานวิจัยของดร.กรเกษตรศาสตร์ Bangkhen มาเองนะ
ครับ
เพื่อนๆที่ยังลังเลสงสัยเห็นคลิปนี้ก็โทรมาได้เลย ไม่ต้อง เสียเวลาความลังเลใจเป็นบ่อกเกิดแห่งความไม่แน่นอน <laughs> ดูดิพรุ่งนี้จะเกี่ยวแล้วแล้วก็ ถามว่าไม่มีข้าวล้มเลยมีแต่เซแม่ เซนิดเดียว
เจนิดเดียวครับ
มันแกร่งนะข้าวมีน้ำหนักแล้วก็ผ่านหนาวได้นะ
ต้นก็อวบล่ำดีครับ
ก้มหมดแล้วอ่ะได้น้ำหนักแล้ว โอเคขอให้พี่เน่โชคดีข้าวพี่สวยจริงๆนะเนี่ย กอใหญ่กอหนึ่งน่าจะประมาณ10 กว่าต้นเนี่ยพี่ นะแต่ละกอแต่ละกอเนี่ยบึ๊บบึ๊บเลย กอใหญ่ ประมาณนี้ประมาณนี้ วัชพืชก็มีบ้างนะ
ครับ
ถึงเราคลุมแล้วก็มีบ้างไง ก็โอเคอะผ่านได้เลยพี่เน่นั้นผมขอรบกวนเท่านี้แหละ
ครับ
นะ
ผ่านฤดูปราบเซียนได้ก็ใช้ได้ครับ
เพราะว่าผมถึงบอกว่า พิสูจน์กันได้เห็นในฤดูปราบเซียนคือหน้าหนาวเลยแหละ
ใช่
รู้เรื่องเลยแหละ มันต้องแบบนี้มันไม่มีฟลุกอะนะโอเคพี่เน่ผมลานะ
ครับ
ขอบคุณพี่เน่สวัสดีถ้าพบกันมีโอกาสพบกันโอเคครับเพื่อนๆท่านใดเห็นคลิปนี้นะก็โทรมาหาผมคุณประพันธ์
ครับ
065-213-2112 โทรมาคุยกันปรึกษาหารือกันเรื่องพืชเรื่อง พืชพันธุ์ธัญญาหารทางด้านการเกษตรนะเราก็จะเอางานดีๆงานที่สะอาดปลอดภัยจากสารเคมีนะครับไม่มีสารเคมีเลยอันดับแรกเลยสุขภาพของ เจ้าของสวนเจ้าของ farm เจ้าของนาข้าวจะดีนะเรื่องสำคัญ นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะครับแล้วอย่างอื่นก็จะดีตามมาด้วยขอบคุณมาก โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับบายครับ ขอบคุณมากนะครับ